เหงือกเยอะ เหงือกอูม ฟันสั้น ฟันสวยละ แต่ว่ายิ้มยังไม่ปัง ตัดเหงือกช่วยได้ค่ะ คนไข้จัดฟันหลาย ๆ คนนะคะ พอจัดฟันเสร็จแล้วจะเจอปัญหาว่ายิ้มเห็นเหงือกมากขึ้น ซึ่งเป็นผลพวงจากการดึงฟันระหว่างจัดฟันค่ะ คลินิกฟ้าใสนะคะ ตัดเหงือกด้วยเครื่อง electrosurgery ค่ะ ความพิเศษของไอ้เจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็คือมันสามารถตัดเหงือกไปพร้อมๆ กับการห้ามเลือดไปในตัวค่ะทำให้แผลตัดเหงือกไม่บอบช้ำนะคะ ระหว่างทำแทบไม่มีเลือดไหลเลยค่ะทำเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องเย็บแผลค่ะ ไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษด้วยนะคะ เพียงแค่แปรงฟันเบาๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด 2-3 วันค่ะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทันทีค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากตัดเหงือกฟันดูยาวขึ้นทันทีค่ะ ฟันยาวขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ยิ้มดูสดใสมากขึ้นค่ะ ถ้าคนไข้คนไหนมีปัญหาเหงือกเยอะแบบนี้นะคะ สามารถทักแชทเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ สามารถมีรอยยิ้มสดใสได้ง่าย ๆ ค่ะ ไม่ต้องทนเหงือกบานอีกต่อไปแล้วค่ะ